Top of the World ในวันนี้นะครับ รีวิวการล่องเรือแม่น้ำไนล์ที่อียิปต์พบกับทิวทัศน์ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนริมสายน้ำ ความสวยงามของธรรมชาติ ทั้งต้นไม้และภูเขาในบรรยากาศที่แปลกตา เที่ยวชมวิหารเทพเจ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิหารยิ่งใหญ่ที่อาบูซิมเบล พบกับการแสดงแสงสีเสียงที่หาชมได้ยากยิ่ง และฟังประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมอียิปต์โบราณที่ Egyptian Civilization Museum ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์เหมือนเช่นเคยครับ พี่ตะเกิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ พี่ตะเกิงก็เล่าเรื่องอียิปต์ต่อเนื่องมานะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวอียิปต์เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเป็น เจ็ดหกเจ็ดพันปีอะ <laughs> เรามาเล่าภายในแบบตอนสองตอนมันไม่หมด
ไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นก็ต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในอียิปต์มาแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้พูดถึงเรื่อง
ครับ
หลายอย่างในอียิปต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรือล่องแม่น้ำไนล์เป็นไงบ้างพี่ตะเกิงล่องแม่น้ำไนล์
อืม คือการล่องเรือแม่น้ำไนล์เนี่ยนะมันเป็นสไตล์การท่องเที่ยวอียิปต์ที่มีมาตั้งแต่สมัยอังกฤษฝรั่งเศสเข้าไปช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เรือเนี่ยมันถูกดัดแปลงให้เป็นเรือท่องเที่ยว
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยความนิยมมันก็มีมาตั้งแต่สมัยโน้นเลยนะฮะ
จนกระทั่งเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรนะ
Death on the Nile อากาธาคริสตี้เนี่ยเขาไปอยู่ที่เมืองอัสวานโอคาตรักเนี่ยไปพักอยู่
อ๋อแล้วเขียน
แล้วเกิดจินตนาการเกี่ยวกับฆาตกรรมในแม่น้ำไนล์แล้วก็จะมีเรือล่องเข้าไปที่อาบูซิมเบลเวลาเราล่องเรือเข้าไปแม่น้ำไนล์เนี่ยเราจะขอให้เรือเนี่ยไปผ่านหน้าโรงแรมนี้การล่องเรือแม่น้ำไนล์เนี่ยมันเป็นเสน่ห์และมันเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ อย่างปัจจุบันนี่นะฮะการล่องเรือแม่น้ำไนล์เนี่ยมันจะเป็นสอง สองขยัก ขยักแรกเนี่ย จะเอาตั้งแต่ไคโรไปจนถึงอัสวาน
อัสวาน
นะฮะต้องเป็นเรือขนาดเดียวกันหมด ไซส์เดียวกันหมด
เพราะว่า
มันจะต้องผ่านประตูน้ำ
ประตูน้ำ
ฮะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
แถวแถวแพทินัมมอลเนี่ยนะฮะ
อ่าประตูน้ำที่ผ่านเป็นน้ำมอเนี่ยนะฮะปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเรืออยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าลำมหาศาลมากนะคุณวิเทีย
ไม่ใช่ ซึ่งจะต้องมาผ่านในประตูน้ำเนี่ย
คือวิ่งขึ้นล่องระหว่างอัสวานกับไคโรเนี่ยรับนักท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะเรือลำหนึ่งก็คือ สองถึงสามร้อย คนน่ะหรือว่าจุเข้าไปก็แบบคิดดูว่ามันมหาศาลแค่ไหนในแต่ละปี ทีนี้พอเหนือเขื่อนอัสวานไปเนี่ยไปจนถึงอาบูซิมเบลเนี่ยก็จะเป็นเรืออีกแบบหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการล่องเรือหลากหลายแล้วก็จะมีเรืออีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าไฟลุก้าเนี่ยก็คือเรือใบเรือใบเนี่ยที่เห็นอยู่ใน แม่น้ำไนล์เนี่ยจะเป็นเรือใบที่เป็นเอกลักษณ์ของแม่น้ำไนล์มาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณเลย คือเขาก็ใช้เรือแบบนี้นะไม่ว่าจะเป็นคนอียิปต์คนนูเบียนะก็ใช้เรือแบบนี้ ทุกวันนี้ยังให้บริการนักท่องเที่ยวอยู่ เป็นเรือที่ใช้ลมแล้วก็บังคับด้วยหางเสือ
คล้ายๆเรือสำเภาอะ
ใช่ แล้วก็มีเรือมอเตอร์ อย่างนักท่องเที่ยวพวกเราไปเนี่ยต้องนั่งเรือมอเตอร์ เพราะว่าถ้าไปนั่งเรือใบเนี่ยเดี๋ยวลมมันไม่ไปเขาหมุนอยู่กลางทะเล
ของเราก็จะเป็นเรือสำราญลำใหญ่ คือเวลาเราเรือจัดไปเนี่ยเราใช้เรือของโมเวนพิก
อ่าคือเรือสำราญเนี่ยลำใหญ่ แต่เวลาจะไปเที่ยวเกาะต้องขึ้นเรือลำเล็ก
เรือเล็กนะฮะ
บางคนก็ขึ้นขึ้นเรือเนี่ยเหมือนเรือเจ้าพระยาเรานี่แหละ
ครับ
นะฮะเป็นเรือมอเตอร์ใช้เครื่องวิ่ง อีกลำหนึ่งก็คือใช้เป็นเรือใบสวยเขาก็จะวิ่งอยู่ตามท้อง ทีนี้เนี่ยเรือในแม่น้ำไนล์เนี่ยก็จะมีหลายยี่ห้อ ของเราเนี่ยเลือกโมเวนพิกก็ถือได้ว่าอยู่ระดับประมาณสัก B บวกหรือว่า A ใช่ไหมเขาก็จะมีแบบ High End ไปอีก
คือ คือโมเวนพิกเนี่ยมันจะเป็น international brand เป็นแบรนด์โรงแรมดังของสวิตเซอร์แลนด์
ซึ่งถ้าใครไปที่ไคโรหรือไปเมืองต่างๆ เราจะเห็นโรงแรมโมเวนพิกเนี่ยนะฮะเยอะมาก บางทีเนี่ยเราเห็นเอ้าห่างกันไปยังไม่ถึงสักกิโลเลยมีโรงแรมโมเวนพิกตั้งสามโรงอยู่ติดกันล่ะ หรือไปตามเมืองต่างๆเนี่ยก็จะเห็นโมเวนพิกถ้าไม่เห็นโรงแรมก็เห็นไอติมแหละ <laughs> แล้วก็เรือก็จะจอดอยู่ตามริมแม่น้ำไนล์เนี่ยอย่างที่บอกว่าสี่ร้อยกว่าลำขนาดใหญ่นะฮะทีนี้ในเรือเนี่ยช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงที่มีนักท่องเที่ยวชาวอเมริกัน
ครับ
ชาวยุโรปมากันเยอะ เพราะว่าจะเป็นช่วง อากาศดีในช่วงหนาวๆเนี่ยนะการได้ไปเที่ยวในเรือที่มีคนในเรือเนี่ยนะฮะมันก็ต้องดูเหมือนกันนะว่าไปอยู่กับชาติไหนบังเอิญเนี่ยได้ไปกับชาติอเมริกันซึ่งเป็นเกษียณอายุไม่ใช่วัยรุ่นนะถ้าวัยรุ่นนี่ก็อาจจะแบบ อึกกระทึกคึกโครมแต่กลุ่มเกษียณอายุรสนิยมคล้ายกันนั่งอ่านหนังสือคุยกันเงียบๆอ่าคือถ้าเต้นรำก็ต้องสุนทราภรณ์ย้อนยุคแบบเอลวิส
ใช้ชีวิตแบบ slow life เป็นลีลาศลีลาศ
เป็นลีลาศหรือว่าเป็นเพลงย้อนย้อ้นยุค
คือต องเรียนคุณผู้ชมว่าอียิปต์เนี่ยมันเป็นหนึ่งในเป้าจุดหมายปลายทางที่คนอเมริกันเนี่ยเขาชอบมาเที่ยวมากเพราะว่ามันมีนวนิยายหรือภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับอียิปต์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ครับ เยอะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปถึงเนี่ยนะห้องเขาใหญ่นะฮะในเรือเนี่ยห้องใหญ่ห้องหนึ่งเนี่ยนะเท่าๆกับโรงแรม
นะฮะ
สามสี่ ดาวเลยนะผมจำได้ว่ามีเป็นอ่างอาบน้ำด้วยนะฮะแล้วก็บนดาดฟ้าเนี่ยก็จะปูเต็มไปด้วยอาบแดดก็จะมีสระว่ายน้ำอ่า
ครับ มีเตียงอาบแดดมีสระว่ายน้ำ
เขาอาจจะไม่หรูหราเหมือนในยุโรปแต่มันก็ดัดแปลงให้เข้ากับสภาพของแม่น้ำไนล์
และมีครบ
มีครบมีห้องอาหารมีซาวน่ามีนวดมีสปา
ฟิตเนส
มีฟิตเนสนะฮะแล้วก็จุดที่ผมชอบอันหนึ่งคือห้องอาหารเขาดีไซน์ให้มันใหญ่เขาจะไม่เอาโต๊ะอาหารเนี่ยหรือว่าลายบุฟเฟ่เนี่ยมาวางขวางเขาจะวางชิดผนังเลยเพราะนั้นเนี่ยเวลาเรานั่งเก้าอี้เนี่ยถ้าเราไปเรือแม่น้ำไรน์แม่น้ำดานูบเนี่ยนะเราจะพบว่าห้องทานอาหารเนี่ยดูมันแคบแต่ว่าห้องของเรือแม่น้ำไนล์เนี่ย เขาดีไซน์ดีมันเลยทำให้ดูกว้างขวางนะฮะ อาหารของเขาเนี่ยก็จะเป็น อาหารพื้นเมือง ผสมกับ western แต่ก็มีพวกสลัดเยอะ อย่างที่ทราบกันดีว่า ในประเทศแถบริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ย อาหารการกินเนี่ยประเภทผัก
พืชผักผลไม้เขาอุดมสมบูรณ์อ่า
เยอะ เยอะ แล้วก็จะมีเมนูสลัดเนี่ยเยอะมาก อันเนี้ยเป็นสวรรค์ของนักทานวัยนี้เลยสุขภาพ แล้วก็จะมีขนมปัง อียิปต์เป็นประเทศที่มีขนมปัง วางใน มื้ออาหารเนี่ยตั้งแต่ผมเคยเดินทางมานะผมว่าอียิปต์นี่มากที่สุดละ
อืม
ผมถ่ายรูปอยู่มื้อหนึ่งเนี่ยนะผมนับได้เกือบเกือบสามสิบชนิดอะ
ครับ
เยอะมาก แล้วเขาก็บอกว่าขนมปังของเขาเนี่ยดูหน้าตาไม่ดีอะแต่มันอร่อย แล้วก็จะมีพวกนานพวกแป้งพิซซ่ามาสารพัดอย่าง แต่ว่าคนที่ทานอาหารแบบที่มีเครื่องเทศมากๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาหน่อยนะฮะ
แต่เขาก็มีอาหารแบบ
แต่
western ให้เลือกมันเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมมันก็จะมีอาหารแบบ
มี มันเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ก็จะมีถั่วอียิปต์มีแบบอาหารก็อย่างว่านะไปประเทศนี้ก็นะเอาเป็นว่ามาเมืองไทยเนี่ยนะฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ยจะหามื้อที่มันเป็นอาหาร
western ให้เลือกด้วย
western ล้วนๆเนี่ยบางทีก็หายากนะมันก็ต้องมีอาหารไทยผสมบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือได้ว่า
ครับ
เป็นอาหารที่ ทานได้
ครับ
นะแล้วก็เวลาเราไปกับทัวร์เนี่ยเรามีอาหารไปเสริม
ครับ
นะเป็นอาหารข้าวต้มเป็นอะไรต่อมีอะไรไปเนี่ยก็ทานกันได้แล้วล่องเรืออยู่สี่วันเนี่ยก็จะเพลิดเพลินริมแม่น้ำทั้งสองฝั่งของแม่น้ำไนล์เนี่ยสวย ก็คือโดยเฉพาะยิ่งจากลักซอร์ไปที่อัสวาน เนื่องจากว่า จากลักซอร์ไปอัสวานเนี่ยมันจะมีพื้นที่สีเขียว ริมแม่น้ำไนล์เนี่ยจะเห็นได้ว่าทั้งสองข้างทางเนี่ย เป็นสวนป่าที่ปลูกด้วยวิชาการเกษตรสมัยใหม่ คือเขาส่งออกไม่ว่าจะเป็นมะม่วงไม่ว่าจะเป็นพืชผักต่างๆเนี่ย
ครับ
ริมแม่น้ำไนล์นั้นเนี่ยแล้วก็พวกอ้อย นะฮะริมแม่น้ำไนล์เนี่ยอุดมสมบูรณ์ เพราะนั้นเวลาเราล่องไปก็จะเห็นวิวก็คือว่า น้ำ <laughs> ซึ่งแม่น้ำไนล์นี่ใหญ่โตมาก น้ำเชี่ยวตลอด แล้วก็จะเห็นพื้นที่สีเขียว
ครับ
แล้วหลังจากนั้นข้างหลังเนี่ยจะเป็นภูเขาทราย ซึ่งเป็นสภาพธรรมชาติของเขาจะเห็นแบบนี้ตลอดเลย
ครับ
แล้วพอตกเย็นอากาศดี นะฮะ อันนี้ก็เลยทำให้การล่องเรือเนี่ยเป็น สี่คืนเนี่ยเป็นสี่คืนที่ผ่านไปด้วยความสบาย
ครับ
นะฮะแต่แน่นอนการไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยถึงจะเป็นเมืองที่มันเลิศหรูยังไงก็ตามเนี่ยกว่าจะปรับตัวเข้าได้เนี่ยอาจจะต้องวันสองวัน แต่โดยรวมเนี่ยการล่องแม่น้ำไนล์นั้นถือว่าเป็นทริปที่อยากแนะนำนะผม ยังอยากจะชวนคุณวิเทียนว่าเราเช่าเหมาลำสักครั้งหนึ่ง
โอ้โหมันเยอะนะพี่ลำนึง
สักร้อยคน
พอแต่ลำแม่น้ำไนล์ยาวลำมันใหญ่กว่าแม่น้ำยุโรปนะ
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะที่เราไปครั้งที่แล้วเนี่ยก็ประมาณร้อยคนเมื่อรวมทั้งกรุ๊ปคนไทยและก็กรุ๊ปอเมริกันนะฮะผมคิดว่าถ้าเราสามารถจัดล่องแม่น้ำไนล์ได้เหมือนอย่างที่เราจัดในดานูบในโรนนะฮะโอ้โหสนุก
อืม คืออย่างทริปแม่น้ำไนล์ของเราเนี่ยคือบางทัวร์เนี่ยเขาจะไปเขาอยู่ในเรือแค่สามคืนแต่ของเราจะอยู่ในทั้งหมดสี่คืนถูกไหม
ครับ แล้วมันต้องไปเส้นนี้ด้วยนะเพราะว่าวิหารสำคัญสำคัญเนี่ยนะ
ก็จะยาว มันอยู่จากลักซอร์ไปอัสวานถูกไหม
ใช่แล้วก็ไปถึงอบูซิมเบล
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองดูนะฮะว่าปลายปีนี้เนี่ยนะกำลังคุยกันอยู่ว่าผมก็จะมายุคุณวิเทียนว่า
เราน่าจะจัดกันอีกรอบหนึ่งเนาะไปที่นู่น
เราน่าจะจัดแล้ว อยากจะจัดเป็นเหมาลำอ่ะ
ต้องเรียนคุณผู้ชมว่าไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยมันต้องไปในช่วงฤดูหนาวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะจัดได้นี่ก็จะมีแค่ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภา
ใช่
มีนาช้าสุดพอหลังจากนั้นเนี่ย
ใช่
เนื่องจากว่ามันเป็นเมืองในทะเลทรายอากาศมันก็จะร้อนมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจัดกันเนี่ยอย่างตอนที่ออกอากาศอยู่นี้เนี่ยตัวผมเองก็น่าจะอยู่ที่อียิปต์นะครับเที่ยวอยู่ที่อียิปต์ซึ่งเราก็จะจัดในช่วงมกรากุมภาเนี่ยแหละครับแต่ว่าจัดอีกทีนึงก็น่าจะเป็นพฤศจิกายนนะครับซึ่งก็รอโปรแกรมนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยพี่ตะเกิงก็จะมาเล่าให้ฟังถึงสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆในอียิปต์นะครับไม่ว่าจะเป็นวิหารที่อาบูซิมเบลหรือที่อื่นๆว่ามีอะไรที่น่าเที่ยวบ้างพักกันสักครู่ครับ
อากาศร้อน สี่สิบห้าองศา ใช่ ใช่ เราก็ได้มีโอกาสไปชม แสงสีเสียงของ วิหารรามเสสที่สองวิหารของพระนางเนเฟอร์ทารีทำสไลด์โชว์เข้าไปเนี่ยนะฮะเขาก็เอาภาพเขียนที่อยู่ภายในมหาวิหารเนี่ยมาเล่าเรื่องก็คือเรื่องการทำสงคราม ของรามเสสที่สองกับ ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็สามารถที่จะชนะศึกแล้วก็ทำนุบำรุงบ้านเมืองขึ้นมาอันนี้ก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะอิ่มเอมกับอบูซิมเบลเนี่ยได้มากกว่าทริปอื่นๆที่ไม่ไปนอนค้างอยู่ที่
ครับ
อบูซิมเบลนะฮะ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบิน โรงแรม ที่พัก รถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
ครับกลับมาต่อกันในช่วงที่สองของรายการในวันเสาร์นะครับ เมื่อวานนี้เราคุยกันว่านั่งล่องเรือแม่น้ำไนล์จากลักซอร์จนกระทั่งมาถึง
ครับ
เมือง อัสวานใช่ไหมครับอัสวานก็มีการไปเที่ยวต่อที่อาบูซิมเบล
ครับ
ระหว่างทางจากลักซอร์แน่นอนว่าลักซอร์มหาวิหารลักซอร์นี่เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก นะฮะ
คือใหญ่ที่สุดอะก็คือไปไปถึงลักซอร์เนี่ยนะซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่า ของอียิปต์โบราณเนี่ยหรือว่าที่เรียกว่าทีปส์เนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นเมืองที่มีมหาวิหารคานักมหาวิหาร ลักซอร์แล้วก็มีหุบเขากษัตริย์เฉพาะที่ลักซอร์เนี่ยนะฮะถ้าเป็นไปได้โดยส่วนตัวผมเนี่ยนะฮะอยากจะอยู่สักสามวัน
มันมันเยอะมันมีอะไรเที่ยวเยอะมาก
มันเยอะ มันเยอะนะฮะ
ครับ
อยากจะอยู่สักสามวันแต่แน่นอนเราสามารถที่จะจัดโปรแกรมให้อยู่ได้สองวันได้นะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปเมืองอย่างเมืองเอ็ดฟูเมืองคอมมัมโบนะฮะซึ่งทั้งสองเมืองเนี่ย ก็มีมหาวิหารที่สำคัญอย่างเช่นมหาวิหารของเทพเจ้าฮอรัสที่เอ็ดฟูนะซึ่งเป็นมหาวิหารที่ แบบกรีกที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ ตอนนี้เขาสมบูรณ์เพราะว่ามันมีหลังคา แล้วก็เขาบอกว่าตอนคืนเนี่ยจุดเทียนขึ้นมาจุดไฟขึ้นมาแล้วเดินเข้าไปเนี่ยมันจะเหมือนอยู่ในอดีตการเลยเพราะว่า
อืม
ส่วนต่างๆมันยังหลงเหลืออยู่
แต่ผมไม่กล้าเดินเข้าไปคนเดียวแน่ถ้าจุดไฟเดินเข้าไป
<laughs> แล้วก็ วิหารพวกนี้เนี่ยนะโดยเฉพาะยิ่งที่มหาวิหารของโซเบกเนี่ยที่คอมบัมโบเนี่ยที่เป็นเทพเจ้าที่เป็นหัวเป็นจระเข้เนี่ยนะ ตามตำนานบอกว่าที่นี่เนี่ยมีสปา น้ำนม
อืม
เป็นนมแพะแต่ซึ่งถือได้ว่าเป็น นมที่แบบว่าให้ความชุ่มชื้นต่อผิวดีที่สุดตามความเชื่อก็คือนมแพะ
ชุ่มชื้นบำรุงผิว
แล้วก็บอกว่าพระนางคลีโอพัตราที่เจ็ดเนี่ย ซึ่งเป็นคลีโอพัตราองค์เดียวที่เรารู้จักเนี่ยนะ เคยเสด็จมามาเมื่อมากราบไหว้เทพเจ้าแล้วเนี่ยก็มาแช่น้ำนมที่นี่แล้วก็จะมีเล่าเรื่องให้ฟังแล้วก็จะมี อ่างสปาขนาดใหญ่ซึ่ง คณะของเราบางท่านบอกว่าก๊อปปี้ไว้แล้ว เดี๋ยวมาย่อส่วนทำไว้ที่บ้าน
เอาไปสร้างที่บ้าน
<laughs> ก็ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่มัน มีเสน่ห์ริมแม่น้ำไนล์ก็จะได้เห็นสภาพชีวิตโดยเฉพาะยิ่งคนที่นั่นเนี่ยตลาด ตลาดขายของที่ระลึกเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าตลาดขายของที่ระลึกแล้วก็เมืองต่างๆที่อยู่รอบเนี่ย มันให้ความเป็นอียิปต์เนี่ยมาก นะคือคือผมเนี่ยประทับใจความเป็นอียิปต์เนี่ยมาตั้งแต่สมัยดู Death on the Nile หรือว่าดูเรื่องของ เอ่อ Raider of the Lost Ark ก็คือ Indiana Jones ภาคแรก หรือว่าเรื่องราวต่างๆเราจะไปเห็นอะของจริงมันยังไม่เปลี่ยนมาก
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งเอ็ดฟูที่เคยเล่าให้ฟังว่ามีรถม้าทั้งเมืองเนี่ยนะบนถนนเนี่ยรับนักท่องเที่ยวมีแพะมีแกะ
ครับ
<laughs> มีอะไรเนี่ยนะแล้วก็เราจะได้เห็นอูฐเราจะได้เห็นรถม้ารถเทียมม้าซึ่งเขายังใช้อยู่เยอะมากมันมีเสน่ห์ของมันเพราะนั้นเนี่ยที่อียิปต์มันก็เลยเป็นเมืองที่ไปแล้วเนี่ยต้องบอกว่าน่าไปอีก
ครับ
นะแล้วก็ทริปของเราที่ไม่เหมือนคนอื่นอันหนึ่งก็คือ การไปที่อาบูซิมเบล
คือคนอื่นเนี่ยเขาออกจากอัสวานแต่เช้ามืดเลยเรานั่งรถไปอาบูซิมเบล
คือเราเห็นเลย ตื่นขึ้นมาออกจากเรือเนี่ยตั้งแต่ตีสี่
ครับ
นะเพื่อจะนั่งเรือ
นั่งรถ
นั่งรถเนี่ยนะฮะไปประมาณสักสี่ชั่วโมงนะไปบนถนนที่ผ่านๆทะเลทรายเนี่ยไปเที่ยวเสร็จก็นั่งรถกลับ
คือนั่งรถยาวมากคนอื่นๆเนี่ยนะครับจะนั่งรถยาวมากเพื่อไปเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับ
ยาว อืม
ต้องออกจากทางอัสวานไปอาบูซิมเบลเนี่ยตั้งแต่ตีสี่
ครับ
แต่ว่าคณะเราเนี่ยเราออกสายๆหน่อยออกสักเก้าโมงเช้า
อืม ครับ
แล้วเราก็นั่งรถไปแล้วเราไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับเราของเราจะต่างคนอื่นที่ว่าเราไปนอนที่อาบูซิมเบลด้วยแล้วโรงแรมที่เราพักเนี่ย
ครับ คือเซติ
เห็นว่าสวยมาก
เซติอาบูซิมเบลเนี่ยไปครั้งแรกเนี่ยคุณวิเทียนขีดเส้นใต้ว่า พี่ต้องบอกพวกเรานะว่าในบรรดาที่พักทั้งหมดเนี่ยที่อาบูซิมเบลเนี่ยอาจจะแย่หน่อยเพราะว่ามันเป็น
มัน local
มัน local มากแต่เมื่อทุกคนไปถึงนะ มันกลายเป็นโรงแรมที่ดีที่สุดของทริปก็คือ
คือทุกคนว้าวอ่ะเพราะว่ามันสวยวิวสวย
มันใช่วิวมันสวยมากแล้วก็โรงแรมอาจจะไม่ใช่โรงแรมใหม่เอี่ยมนะแต่ก็ไม่ถึงกับว่าไม่คือพูดง่ายว่า happy ที่สุด
ครับ
นะและทุกคนจะบอกไหนน่าจะนอนที่นี่ทั้งสองคืนคือมันสวย แล้วเราก็ได้คือส่วนใหญ่เขาก็ดีไซน์ให้เห็นวิว ที่เป็นทะเลสาบนัสเซอร์
ทะเลสาบ
และการอยู่ที่นั่นเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสไปชม แสงสีเสียงของ วิหารรามเสสที่สองวิหารของพระนาง เนเฟอร์ทารีนะฮะ กลางคืนเนี่ย ภายใต้อากาศ เลขตัวเดียว
คือคนต้องบอกก่อนว่าทัวร์อื่นๆเนี่ยเขาไปเที่ยวอาบูซิมเบลแบบไปเช้าเย็นกลับ
ครับ
เพราะเขาก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นวิหารเหล่านั้นเนี่ยในเวลากลางคืนเพราะเวลากลางคืนพอเขาประดับไฟแล้วเนี่ยมันสวยงาม
อืม ครับก็คือ ทำสไลด์โชว์เข้าไปเนี่ยนะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาก็เอาภาพเขียนที่อยู่ภายในมหาวิหารเนี่ยมาเล่าเรื่องก็คือเรื่องการทำสงครามของรามเสสที่สองกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็สามารถที่จะชนะศึกนะฮะแล้วก็ ทำนุบำรุงบ้านเมืองขึ้นมาเอาเรื่องราวที่อยู่ใน ภาพเขียนมาฉายเข้าไปในภูเขาสองลูกนะครับอันนี้ก็เลยทำให้เราเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะ อิ่มเอมกับอบูซิมเบลเนี่ยได้มากกว่าทริปอื่นๆที่ไม่ไปนอนค้างอยู่ที่
ครับ
อบูซิมเบลนะฮะแน่นอนว่า อาหารบางมื้อมันก็คืออาหาร local นะฮะแต่ local เนี่ย ถ้าเราเตรียมการดีๆเนี่ยนะฮะ อย่างที่พวกเราไปกันเนี่ยวันที่ไปที่อบูซิมเบลเนี่ย เราก็มีทั้งน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะผง น้ำพริก
เครื่องเคียงของอาหารไทยอ่ะเอาไปประกอบด้วย
เครื่องเคียง แต่จริงๆอ่ะก็คือว่าก็คือข้าวหมกไก่นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันจะเป็นรสชาติที่จะออกไปทางอียิปต์ คือถ้าเราทานข้าวหมกไก่ที่กรุงเทพได้ เราก็ไปทานที่นั่นได้แล้วผมจะบอกว่าข้าวหมกไก่เนี่ยอร่อย นะแล้วก็ไก่ย่างเขาเนี่ยนะ พวกเราทานกันแล้วเนี่ยบอกเลยว่าใกล้เคียงกับไก่ย่างเมืองไทยมาก
เพียงแต่ขาดน้ำจิ้ม
ซึ่งเที่ยวนี้เนี่ยทริปของทริปที่พวกผมไปเนี่ย เราไม่ได้เอาน้ำน้ำพริกน้ำน้ำจิ้มไก่ไป
ครับ
แต่ทริปของคุณวิเทียนเนี่ยน่าจะเตรียมน้ำ
ต้องเอาน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมไปด้วย
จิ้มไก่ ไปด้วย <laughs> ต้องไปด้วยนะฮะส่วนเนื้อเนี่ยนะมันจะเป็นปั้นเป็นกลมๆยาวๆ เนื้อเนี่ยจะหมักกับ เครื่องเทศเยอะหน่อย ถ้าใครทานได้ก็จะทานได้แต่ถ้าใครจะส่วนใหญ่ก็จะแบบ กลิ่นเครื่องเทศมันมานะฮะ แต่ว่าอาหารของอียิปต์เนี่ยมันจะมีอย่างนี้ จะมีแป้งนาน มีถั่วอียิปต์ แล้วก็มีผลไม้มันจะมาจานเดียวเลยนะ ผมก็ลองทานนะถั่วอียิปต์อร่อยไม่มีกลิ่น คือถั่วต่างๆเนี่ยเขาจะทำเป็นเครื่องจิ้มเนี่ยจริงๆเนี่ย ถ้าเราทานถั่วได้นะ เมนูพวกนี้ทานได้หมดเลย
รสมันเหมือนน้ำจิ้มถั่วของหมูสะเต๊ะบ้านเราไหม
ไม่มันก็จะมีว่าถั่วผสมเครื่องเทศอะไรแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่เยอะ ที่พวกเราชอบกันมากเนี่ยจะเป็น ถั่วที่เป็นกาลิกอะที่คลุกกระเทียมนะก็จะชอบเหมือนขนมปังคลุกกระเทียม
ครับ
แล้วก็ของหวานเนี่ยเราจะแอบไปกินกันประจำเลยก็คือที่
ต้องแอบด้วยเหรอพี่
มันอร่อย <laughs> มันจะมีเขาเรียกว่ามันเหมือนพุดดิ้งเนี่ยเป็นพุดดิ้งขนมปังและที่นั่นเนี่ยเขาจะทาน
ครับ
ทับทิมทับทิมเนี่ยถ้าคุณทานอยู่กับพวกซุปต่างๆเนี่ยเอาทับทิมใส่ซุปมันก็จะอร่อย
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องอาหารการกินเวลาเราไปทัวร์เนี่ย มักจะไม่มีปัญหาและเรามีอาหารไทยด้วยที่นั่นมีร้านอาหารไทย
อ่าเรามีร้านอาหารไทยที่เปิดบริการโดยคนไทยเจ้าของเป็นคนไทย
โดยคนไทย อาหารเนี่ยพูดง่ายๆว่าใช้ได้เลย
ครับ
นะเพราะว่าฝีมือแม่ครัวคนไทยบางคนก็มาจากสารคามอาหารอย่างอื่นอาหารจีนก็มีนะ
ครับ
อาหารจีนก็มี <coughs> อาหารจีนเนี่ยเขาก็จะทำแบบออกไปทางอียิปต์
ครับ
เมนูนี้เป็นเมนูจำเป็นอ่ะเพราะว่าเพื่อเปลี่ยนรสชาตินะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยถึงบอกว่าไปเที่ยวอียิปต์เนี่ยสนุกครับ
ครับ ครับ อัน ครับครับอันนี้ก็คือเรื่องราวของอียิปต์ที่เราไปเที่ยวกันมานะครับเพราะที่นู่นเนี่ยแน่นอนไปถึงอียิปต์แล้วเนี่ยเราคงต้องเข้าไปเที่ยวใน
ครับ
museum กันด้วย
ครับ
ใน museum ที่อียิปต์เนี่ยไปเป็นยังไงบ้างพี่ชะเกิง
ใน museum ที่อียิปต์เนี่ยนะฮะมันก็จะเป็นสอง museum ที่พวกเราไปกันก็คือเอ่อที่จะเป็น Egyptian Civilization กับ Egyptian Museum Egyptian Museum เนี่ยจะเป็น museum เก่าแก่ดั้งเดิมเลยที่เก็บทุกอย่างไว้หมดคือตอนนี้ทุกคนรอ Grand Egyptian Museum
ซึ่งยังไม่เปิดแล้วก็ยังไม่มีวันเวลาที่จะเปิดแน่นอนเพราะว่า
ซึ่งมันยังไม่เปิด <laughs>
Grand เอ่อ Egyptian Museum เนี่ยมันได้รับทุนสนับสนุนจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่ฝรั่งเศสเดิมจะต้องสร้างเสร็จในช่วงตั้งแต่ช่วงโควิดแต่ว่าเนื่องจากพอเจอโควิดเองเนี่ยฝรั่งเศสก็ไม่มีตังค์สนับสนุนเพราะฉะนั้นแนวโน้มที่จะเปิดเนี่ยจึงไม่ค่อยเห็นอนาคตว่าจะเปิดเมื่อไหร่ทริปทัวร์เราก็เลยไปเที่ยวสองพิพิธภัณฑ์ที่ไป
ครับ อ่า ครับ เราไปสองพิพิธภัณฑ์ซึ่งเอาเข้าจริงเนี่ย
ซึ่งในอนาคตมันจะรวมมากลายเป็น Grand Museum
ก็ ก็ไม่ ไม่เสียหายอะไรเพราะว่าอะไรรู้ไหม เราจำได้ไหมว่าสองปีที่แล้วมันมีข่าวที่มีขบวนแห่
มีย้ายฟาโรห์
ย้ายฟาโรห์แล้วขบวนแห่นั้นอลังการมากนะ
ใช่ฮะ
อันนี้แหละเขาไปอยู่ที่ Egyptian Civilization
ครับ
เขาเอาไปที่ museum นี้ซึ่งเปิดใหม่ประมาณสักสองปี
อ่า
ที่ museum เนี่ยก็จะมีอยู่ section ใหญ่ๆอยู่สอง section section แรกเนี่ยก็จะให้เห็นถึงวิวัฒนาการของอียิปต์
ครับ
ตั้งแต่ สี่ห้าพัน ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยไล่มาจนถึง ช่วงที่กรีกเข้ามาครอบครองช่วงที่โรมันเข้ามาครอบครองแล้วก็ช่วงที่ อิสลามเข้ามาครอบครองคือพูดง่ายๆว่า เป็นฟาโรห์เนี่ยมาจนถึง ช่วงที่อเล็กซานเดอร์มหาราชเข้าไปยึด
หยุด
ยึดอียิปต์ก็ประมาณสักสามร้อยปีก่อนคริสต์ศักราชแล้วก็มาสิ้นสุดที่
ครับ
มีการเปลี่ยนแปลงจาก กรีกมาเป็นโรมัน
ครับ
โรมันก็เข้ามานะฮะ
ครับ
แล้วโรมันเข้ามาก็อีกสามร้อยปี
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักคศหกร้อยสี่สิบ หกร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย ก็เป็นช่วงที่อิสลามเข้ามาจนถึงปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็ช่วงสองร้อยปีหลังเนี่ยก็จะเป็นอิทธิพลทั้งหลายเนี่ยจะไปกับพวกออตโตมัน
ครับ
ก็คือตุรกี
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเราถึงได้เห็นคนที่นี่เนี่ยดื่ม Turkish Coffee เนี่ยนะ
ครับ
กันทั้งประเทศเลยนะฮะก็จะเป็นเพราะนั้นเนี่ยพอไป
ฮะ
museum เนี่ยเราก็จะเห็นเรียนรู้เหล่านี้ก่อน เสร็จแล้วก็ไปดู ชั้นใต้ดิน ก็จะดีไซน์เหมือนเดินเข้าไปในสุสาน ตรงนั้นอ่ะเขาเก็บมัมมี่ของ ราชินีของฟาโรห์ไว้ทั้งหมดเนี่ยสิบสามพระองค์
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของอียิปต์นะครับที่เราไปเที่ยวกันมาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับแล้วก็เราจัดกันไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูถึงความสวยงามความศิวิไลซ์ในอดีตของอียิปต์นะครับซึ่งผ่านเวลามากว่า เจ็ดพัน ปีนะครับเราก็น่าจะมีการจัดไปเที่ยวอียิปต์กันอีกครั้งหนึ่งในช่วงฤดูหนาวในปลายปีนี้ครับแต่ว่าทริปในช่วงฤดูใบไม้ผลิที่กำลังจะเข้ามาถึงนี้เนี่ยเรายังมีอีกหลายทริปให้คุณผู้ชมเลือกที่จะไปเที่ยวกับเรานะพี่ตะเกิงอย่างทริป
ครับ
Diamond Princess เดือนเมษายนออกจากโตเกียวแล้ววิ่งแบบแทบจะรอบประเทศญี่ปุ่นเลยกลับมาที่โตเกียวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเน้นเที่ยวทางตอนเหนือของประเทศญี่ปุ่นก็จะได้ไปเที่ยวในเมือง อาโอโมริเที่ยวเมืองอิวาเตะเมืองโมริโอกะเมือง อากิตะได้ไปเที่ยวปูซานแล้วก็ตีลงมาใต้สุดของโตเกียวไปดูดอกทิวลิปที่สวนฮุเซนบอร์กที่อยู่บริเวณเมืองนางาซากิแล้วตีกลับมาที่โตเกียวอันนี้เป็นทริปที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับทริป Diamond Princess คือ สิบสอง วันเต็มๆแบบที่ไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนเที่ยวญี่ปุ่นแบบไม่เหนื่อยก็เชิญชวนนะครับไปเที่ยวด้วยกันกับเราเหลืออีกไม่กี่ที่แล้วนะครับรีบจองกันเข้ามานะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงสมทรัพย์ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ